สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Gran Turismo GT แกร่งทะลุไมล์ สร้างจากเรื่องจริงของยานมาเดนเบระ เด็กหนุ่มผู้ชื่นชอบการเล่นเกม Gran Turismo เป็นชีวิตจิตใจนะครับ ก่อนที่โอกาสในการคว้าฝันของเขาจะมาถึง เมื่อนิสสันตัดสินใจเปิดโครงการปั้นสุดยอดนักแข่งในโลกเสมือน สู่นักแข่งในสนามจริงครับ โดยจะทำการคัดเลือกผู้เล่น Gran Turismo ที่เก่งที่สุดในโลก มาปั้นเป็นนักแข่งรถตัวจริงนั่นเองครับท่ามกลางคำดูถูกเหยียดหยามจากรอบด้าน ยานต้องทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อจะก้าวขึ้นมาเป็นนักแข่งรถให้ได้ ภาพยนตร์เรื่อง Gran Turismo เป็นผลงานการกำกับของนีล บลอมแคมป์ซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์อีกหนึ่งคนที่ผมชื่นชอบนะครับ โดยแม้ว่าหลังเขาแจ้งเกิดกับผลงานอย่าง District 9 ความนิยมในช่วงหลังของเขาเนี่ยก็ดูจะหลุดจากกระแสนิยมไปอยู่บ้างนะครับ แต่ในแง่ของแนวคิด รวมไปถึงไอเดียใหม่ๆในการสร้างภาพยนตร์ของเขา ผมยังคงไว้ใจอยู่เสมอครับ และผมก็ต้องเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อนีล บลอมแคมป์เลือกจะวางแนวทางไซไฟที่เขาถนัด และก็ตัดสินใจหยิบเอาวิดีโอเกมชื่อดังอย่าง Gran Turismo มาปลุกปั้นเป็นภาพยนตร์กีฬาที่ถูกโปรโมทว่าเป็นส่วนผสมของ Rocky และก็ Top Gun ฉบับรถแข่งครับ ด้วยการบอกเล่าเรื่องจริงของยานมาเดนเบระนักแข่งเกมที่ทะยานสู่สนามแข่งรถจริงๆได้อย่างน่าเหลือเชื่อครับ และคงจะไม่ผิดนักนะครับหากผมจะบอกว่า Gran Turismo เป็นผลงานที่นีล บลอมแคมป์คืนฟอร์มเก่งของตัวเองได้สำเร็จครับ Gran Turismo มาพร้อมกับสูตรสำเร็จของหนังแนวกีฬานะครับ กับการเล่าเรื่องราวของตัวละครรองบอลที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน เพื่อคว้าโอกาสในการเป็นแชมป์ในสิ่งที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้ครับ ผ่านการเคี่ยวกรำอย่างหนักหน่วง ก้าวข้ามความกลัวภายในจิตใจ สัมผัสกับบทพิสูจน์อะไรบางอย่าง ก่อนที่จะขึ้นชิงแชมป์ในช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ ซึ่งการท้าพิสูจน์ความฝันของตัวละครนั้นไม่ได้เป็นเพียงการพิชิตเป้าหมายเท่านั้นครับ หากแต่มันยังหมายถึงการเอาชนะข้อจำกัดของตัวเอง เปลี่ยนอคติและคำดูถูกของคนรอบข้าง และเป็นดั่งโอกาสเดียวที่เขาจะสามารถทำตามความฝันอันสูงสุดได้สำเร็จครับ อย่างไรก็ตาม แม้ตัวหนังจะขึ้นชื่อว่า Gran Turismo แต่ภาพยนตร์นั้นไม่ได้สร้างจากวิดีโอเกมโดยตรงนะครับ หากแต่เลือกใช้วิดีโอเกมเป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่อง ซึ่งก็นับเป็นการดัดแปลงที่ชาญฉลาด และก็สามารถโฆษณาผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้อย่างแนบเนียนมากๆครับ จุดเด่นที่สุดของเรื่องคงจะหนีไม่พ้นฉากแข่งรถครับ โดยภาพยนตร์นั้นสามารถผสมผสานองค์ประกอบของวิดีโอเกม เข้ากับการแข่งรถในสนามจริง ๆ ได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับ โดยเฉพาะกับงานด้านภาพที่มันเต็มไปด้วยความหวือหวาและก็หลากหลาย ตั้งแต่มุมกล้องที่จำลองการถ่ายทอดสดของสนามแข่งจริง ๆ การใช้โดรนเนี่ยบินโฉบเฉี่ยวเก็บภาพอย่างฉวัดเฉวียนด้วยความเร็วที่มันไม่แพ้กับรถในสนามแข่งเลยนะครับ การถ่ายภาพ insert การทำงานของเครื่องยนต์ แม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะไม่ได้เข้าใจมันเลยนะครับ แต่ภาพช็อตสั้นๆ เหล่านั้น มันกลับสามารถเพิ่มแรงม้าให้กับฉากซิ่งในสนามได้เร้าใจมากยิ่งขึ้นครับ รวมไปถึงจังหวะการ transition ระหว่างการแข่งขันในโลกเสมือน กับการแข่งขันในโลกแห่งความเป็นจริง ที่แสดงออกถึงภาพที่ทับซ้อนกันภายในห้วงความคิดของตัวละครครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยพิเศษกว่านักแข่งคนอื่นๆ มันก็เป็นสิ่งที่ตัวหนังทำได้อย่างน่าสนใจ ผ่านงาน CG ของเรื่องครับ เมื่อผสมรวมกับการตัดต่อของภาพยนตร์ด้วยแล้ว ทุกฉากแข่งรถของภาพยนตร์เนี่ยมันก็สามารถเร่งเร้าอารมณ์ของผู้ชม ให้ตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดเบาะได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เมื่อพูดถึงฉากแข่งรถของภาพยนตร์แล้ว Gran Turismo นั้นมีจังหวะการเล่าเรื่องที่ดี คล้ายกับมันเนี่ยถูกควบคุมโดยนักแข่งฝีมือระดับพระกาฬเลยนะครับ ภาพยนตร์สามารถเลือกช่วงเวลาในการทำความเร็ว ชะลอจังหวะ แตะเบรก และก็พุ่งอัดเต็มสปีดเพื่อแซงเข้าเส้นชัยได้อย่างแม่นยำมากๆครับ โดยเฉพาะกับการใส่ดราม่าซึ่งเป็นบททดสอบครั้งสำคัญให้กับตัวละครในช่วงกลางเรื่อง กับการเผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรม ที่มันแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของการแข่งในสนามจริงครับ โดยโมเมนต์ดังกล่าว ก็ได้เปลี่ยนให้ Gran Turismo เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้เล่าเรื่องราวของสุดยอดนักแข่งแบบม้วนเดียวจบนะครับ หากแต่มันแสดงให้เห็นว่ายานมาเดนเบระยังคงเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งเขาสามารถชนะได้และก็พ่ายแพ้เป็นเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังถ่ายทอดมิตรภาพระหว่างยานกับแจ็คซอลเทอร์ หัวหน้าวิศวกรและก็เทรนเนอร์มากประสบการณ์นะครับ ผู้ซึ่งตั้งกำแพงอคติเอาไว้สูงลิบมากๆ ก่อนที่จะค่อยๆ ถูกความมุ่งมั่นของยานเนี่ยทำลายมันลงอย่างช้าๆครับ เคมีการแสดงของทั้งคู่นั้น เป็นส่วนสำคัญต่อ part ดราม่าของภาพยนตร์เป็นอย่างยิ่งเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหาหลักของ Gran Turismo คือการที่ตัวหนังไม่สามารถใช้องค์ประกอบอื่นๆของเรื่อง มาเป็นส่วนเสริมที่ทำให้เดิมพันของตัวละครนั้นมันดูมีความหอมหวานหรือว่ามีแรงคัดง้างได้มากพอครับ ซึ่งว่ากันตามตรงแล้ว องค์ประกอบดังกล่าวเนี่ยคือ part ดราม่าครอบครัว และก็ความโรแมนติกของเรื่องครับ โดย part ดราม่าครอบครัวนั้น มันไม่สามารถถ่ายทอดแรงกดดันจากพ่อแม่ของตัวละครได้มากพอครับ จึงทำให้จุดเปลี่ยนของตัวละครนั้นมันขาดน้ำหนักรองรับ และก็ไม่สามารถส่งสารที่ต้องการได้อย่างแข็งแรงมากนัก ซึ่งโชคดีมากๆนะครับที่ภาพยนตร์นั้น ได้การแสดงอันยอดเยี่ยมของจิมอนฮอนซูมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับเรื่องราวครับ จึงพอทำให้ความสะเทือนอารมณ์ในฉากสำคัญนั้น มันถูกปั๊มหัวใจขึ้นมาได้อยู่บ้างครับ ซึ่งมันก็ผิดกับ part โรแมนติกอันแห้งแล้งของภาพยนตร์ครับ ที่นอกจากจะให้เวลาน้อยจนไม่สามารถจับต้องได้ถึงความรักแล้ว เคมีระหว่างนักแสดงนำทั้งสองคนก็ยังไปด้วยกันไม่ได้อย่างสิ้นเชิงครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าแม้ Gran Turismo จะไม่มีเส้นเรื่องนี้อยู่เลยเนี่ย ตัวหนังก็ยังจะสามารถเล่าเรื่องราวที่ตัวเองต้องการได้อยู่ดีครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังได้ทำการสร้างเส้นเรื่องรองของเหล่าคู่แข่งคนสำคัญของตัวละครเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกพัฒนาหรือว่าต่อยอดอย่างเหมาะสมมากนัก ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันจึงกลายเป็นการเล่าเรื่องที่ดูไม่จำเป็น และก็ทำให้เดิมพันของตัวละครนั้น มันขาดแรงจูงใจหรือขาดหมุดหมายสำคัญในการเอาชนะไปสักหน่อยครับ โดยรวมแล้วนะครับแม้เราจะพูดได้เต็มปากว่า Gran Turismo เดินตามสู่สำเร็จของภาพยนตร์แนวกีฬาแบบทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ แต่เมื่อผู้ชมรับรู้ได้ครับว่า ทุกอย่างที่เราได้เห็นบนจอนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงเนี่ย ทุกความเหลือเชื่อของชัยชนะที่ตัวละครได้สัมผัส มันจึงกลายมาเป็นแรงบันดาลใจชิ้นใหญ่สำหรับผู้ชมในทันทีครับ มาพร้อมกับการเล่าเรื่องที่เพลิดเพลิน และฉากแข่งรถที่ถูกถ่ายทำและก็ตัดต่อออกมาอย่างพิถีพิถันนะครับทำให้การรับชม Gran Turismo คือการเป็นประจักษ์พยานของเรื่องจริงสุดเหลือเชื่อ และก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำทีเดียวครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางส่วนของภาพยนตร์นะครับ หากใครยังไม่ได้รับชมสามารถผ่านไปก่อนได้เลยนะครับ โดยประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Gran Turismo ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ อุบัติเหตุไม่ใช่สิ่งที่นิยามตัวตนของเรา แต่เป็นสิ่งที่เราเลือกจะทำหลังจากนั้นต่างหาก ในช่วงเวลาที่เส้นทางชีวิตของยานมาเดนบูระกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดขีดนะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะจากโครงการ gt academy และก็ผันตัวเองจากเกมเมอร์เนี่ยมาเป็นนักแข่งรถตัวจริงได้สำเร็จนะครับ นั่นทำให้ยานได้รับโอกาสในการลงแข่งในสนามชื่อดังอีกมากมายทั่วโลกครับ จนกระทั่งเมื่อเขาเนี่ยได้ลงสนามที่ประเทศเยอรมัน รถของเขาก็วิ่งด้วยความเร็วสูง ผ่านเนินเล็กๆในสนามแข่งครับ แต่ด้วยความโชคร้ายที่ลมเนี่ยมันเกิดตีเข้าไปที่ใต้ท้องรถของเขาทำให้ยานนั้นประสบอุบัติเหตุอย่างรุนแรง รถของเขาเนี่ยเสียการควบคุมแล้วก็เหินขึ้นเป็นแนวตั้งเลยนะครับ และก็พุ่งเข้าชนกับข้างทาง จนมีผู้ชมเนี่ยเสียชีวิต1คน พร้อมผู้บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งครับ อุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยได้สร้างบาดแผลขนาดใหญ่ให้กับยานนะครับ หากแต่แผลนั้นไม่ใช่แผลทางร่างกายที่รักษาไม่ได้ แต่มันเป็นแผลทางสภาพจิตใจที่บอบช้ำ จากการเป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตของผู้ชมครับ หากแมตช์ดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงการขับรถในเกม Gran Turismo สิ่งที่ยานต้องทำก็คือการกดเริ่มต้นใหม่ในเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ แต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันทำให้ยานได้พบเจอกับบททดสอบครั้งสำคัญในโลกแห่งความเป็นจริงครับ โดยความเสียหายของมันเนี่ยเดิมพันด้วยชีวิตของผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งครับ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เขาเนี่ยสัมผัสได้ถึงความกลัว ซึ่งเขาไม่เคยรู้สึกได้ถึงมันเลยในขณะที่เขาเล่นเกม Gran Turismo ครับ บาดแผลนั้นเนี่ยมันฝังลึกอยู่ในใจ จนทำให้ยานเนี่ยไม่สามารถจับพวงมาลัยรถได้อีกต่อไปครับและก็ทำให้เขาตัดสินใจเลิกเป็นนักแข่งรถมืออาชีพในทันทีครับ ก่อนที่แจ็คซอลเทอร์เทรนเนอร์ส่วนตัวของยานจะได้พูดประโยคอันเป็นประเด็นตกผลึกในวันนี้ครับว่าอุบัติเหตุไม่ใช่สิ่งที่นิยามตัวตนของเราแต่มันเป็นสิ่งที่เราเลือกจะทำหลังจากนั้นต่างหากครับเพราะหากเรามองจากความเป็นจริงแล้วนะครับการที่ยานไม่สามารถก้าวข้ามบาดแผลของตัวเองไปได้และก็เลือกจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการเลิกเป็นนักแข่งไปตลอดชีวิตเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องผิดหรือเกินความคาดหมายเท่าไหร่นักนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียโอกาสครับในการสำรวจขีดจำกัดของตัวเองว่าความสามารถที่เขามีนั้นจะสามารถพาเขาไปได้ไกลมากแค่ไหนครับและยังต้องทิ้งความฝันเพียงหนึ่งเดียวของชีวิตไปจากอุบัติเหตุที่เขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ครับ ซึ่งสิ่งที่ยานทำหลังจากนั้นก็เป็นสิ่งที่นิยามตัวตนของเขาได้อย่างสมบูรณ์นะครับเขาเลือกจะลุกขึ้นต่อสู้กับความกลัวภายในใจของตัวเองก้าวข้ามความผิดพลาดและความสูญเสียเผชิญหน้ากับแรงกดดันรอบด้านและก็ยืนหยัดเพื่อเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวของตัวเองครับนั่นก็คือการเป็นนักแข่งรถมืออาชีพที่สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จนั่นเองครับความฝันนั้นได้ก่อร่างสร้างยานคนใหม่ขึ้นมาครับเขาเป็นสุดยอดนักแข่งรถที่มีฝีมือจัดจ้านแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่รอบคอบมากขึ้นตัดสินใจด้วยความเชื่อมั่นและซิ่งได้เต็มสปีดมากขึ้นกว่าเดิมครับจึงเป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าบางครั้งการก้าวข้ามบาดแผลในชีวิตมันก็นับเป็นหมุดหมายที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับการเป็นผู้ชนะหรือเป็นแชมป์ในทุกเวทีของโลกใบนี้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับอะไรที่ทุกท่านคิดว่าจะได้เห็นจากหนังกีฬาสักเรื่องหนึ่งเนี่ยบทภาพยนตร์ของ Gran Turismo มีสิ่งเหล่านั้นอยู่อย่างครบถ้วนครับแม้ว่าจะดัดแปลงจากเรื่องจริงแต่ต้องยอมรับตามตรงครับว่าบทหนังเนี่ยมันยังดูขาดความสดใหม่อยู่พอสมควรครับนอกจากนี้หนังยังมี part ความโรแมนติกที่แห้งแล้งและก็ดูไม่จำเป็นต่อเรื่องราวอีกด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับ part ครอบครัวที่ถูกให้ความสำคัญน้อยเกินไปสักหน่อยครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับโดดเด่นที่สุดคงจะเป็นงาน production ที่สามารถสร้างฉากแข่งรถออกมาได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันมากๆครับซึ่งหนังเนี่ยไม่ได้เลือกจะเล่าทุกอย่างออกมาด้วยความสมจริงเหมือนกับที่ Ford v Ferrari เป็นนะครับแต่กลับเลือกที่จะผสมผสานเทคนิคพิเศษและก็ความเป็นวิดีโอเกมของ Gran Turismo เนี่ยลงไปในเรื่องด้วยครับซึ่งมันก็นับเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ นักแสดงนำอย่างอาชีมาเดเกวสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีตามมาตรฐานครับ เจ้าตัวเนี่ยมีพื้นที่ให้แสดงฝีมืออยู่เยอะพอสมควร ซึ่งแม้ว่าจะสอบผ่านนะครับ แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้นับว่าน่าประทับใจขนาดนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวเนี่ยต้องมาแสดงร่วมกับนักแสดงที่เก่าเกมกว่าอย่างเดวิดฮาร์เบอร์ซึ่งมอบการแสดงที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของเขาให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เคมีของทั้งคู่นั้นเป็นส่วนสำคัญในการเอาชนะใจผู้ชม และก็ชวนให้ลุ้นตามพวกเขาในทุกสนามแข่งได้จริงๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับด้วยความเป็นภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่เน้นความบันเทิงเป็นหลักนะครับ หนังจึงโฟกัสอยู่กับประเด็นอันเรียบง่าย อย่างการพยายามจะไขว่คว้าเป้าหมาย และการต่อสู้เพื่อพิชิตความฝันของตัวเองครับ ซึ่งว่ากันตามตรงแล้วนะครับ มันก็เป็นประเด็นที่มันถูกเล่ามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็มีหนังอีกมากมายที่ถ่ายทอดประเด็นนี้ได้เฉียบคมกว่าครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นสูตรสำเร็จ ดังนั้นหากทำตามสูตรได้อย่างแม่นยำเนี่ย มันก็เป็นการการันตีได้ในระดับหนึ่งครับว่ามันจะประสบความสำเร็จครับ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ Gran Turismo เป็น มันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ไปกว่าหนังกีฬาที่เราเนี่ยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วนะครับ แต่การได้เฝ้ามองตัวละครรองบอลค่อยๆผ่านด่านอุปสรรคต่างๆ จนก้าวไปแตะความฝันของตัวเองได้สำเร็จ โดยจังหวะการเล่าเรื่องที่เร่งและก็ผ่อนได้อย่างถูกที่ถูกทางนะครับ มันก็นับเป็นความบันเทิงที่ดูเมื่อไหร่ก็เต็มอิ่มได้เสมอครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Gran Turismo GT แกร่งทะลุไมล์ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Gran Turismo นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ครับ ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE เพียงทุกท่านเนี่ย search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ